ครับกลับมาพบกับ Popcat ใน EP ที่ 4 แล้วนะครับ กับการตัดต่อด้วยโปรแกรม CapCut เบื้องต้นนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ เราจะพูดถึงการบันทึกเสียงนะครับ แล้วก็การนำเสียงเข้าไปตัดในโปรเจกต์นะครับ และพูดถึงการปรับระดับเสียงที่ตัดต่อมาด้วยนะครับ ปกตินะครับในการลงเสียงนะครับ เราจะต้องไปลงเสียงที่สตูดิโอนะครับ หรือว่าใช้เครื่องมืออื่นในการลงเสียงแล้วค่อย Import เสียงเข้ามาในโปรเจกต์นะครับ แต่สำหรับเจ้าโปรแกรม CapCut นี่ครับเขาก็มีปลั๊กอินพิเศษนะครับที่สามารถจะลงเสียงได้ในตัวโปรแกรมเลยโดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาลงเสียงจากเครื่องมืออื่นๆนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าเราสามารถจะลงเสียงเข้าไปในโปรเจกต์โดยโปรแกรม CapCut ได้อย่างไรนะครับผมครับสำหรับเทคนิคในการบันทึกเสียงลงไปในโปรแกรม CapCut นะครับทำอย่างไรได้บ้างนะครับทีนี้เรามาดูนะครับ เราเห็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ไมโครโฟนตรงนี้ไหมครับครับผมพอเรากดเข้าไปปุ๊บก็จะมีคำว่า Record ขึ้นมานะครับเราดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ครับผมตอนนี้นะครับก็คือเห็นไหมครับก็คือหน้าต่าง Record ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ แล้วตอนนี้คือถ้าเรากำลังเชื่อมกับไมโครโฟนอยู่นะครับคราวที่เราพูดนะครับ gain เสียงมันก็จะตีขึ้นมาเรื่อยๆครับแต่ตอนนี้เหมือนกับว่าเราจะอยู่ใกล้ไมโครโฟนแล้วโอเคแล้วก็เราอาจจะปรับ volume ตรงนี้นะครับอาจจะดังไปนะครับอาจจะลดลงมานิดนึงเพื่อไม่ให้ gain เสียงมันดังไปนะครับก็คือ gain เสียงที่ดีก็ควรไม่ควรเกิน gain เหลืองเนาะ โอเคทีนี้เราดูว่าเราอาจจะอยู่ในเกณฑ์เขียวที่กำลังดีนะครับผมทีนี้เรามาดูว่าเรามีการนี่หรือเปล่ามีการ echo reduction นะครับคือถ้าเกิดคิดว่าเราจะมีเสียงสะท้อนก็กดไว้ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องกดครับเดี๋ยวเรากดไปสักหน่อยก็ได้ครับ แต่ที่เรามาดูครับว่าถ้าเราจะบันทึกเสียงนะครับ เราจะทำลงไปในไทม์ไลน์ว่าเราจะทำอย่างไรได้บ้างนะครับ เริ่มเลยนะครับ เราก็นี่ครับเอา time indicator มาไว้ที่ต้นคลิปที่เราจะตัดก่อนครับทีนี้ลองกด record นะครับที่ตัวสีแดงตรงนี้นะครับ แล้วเราก็พูดตามสคริปต์ที่เราได้วางไว้นะครับ อันนี้ไม่ได้เตรียมสคริปต์ไว้ก่อนเนาะแต่นี้จะลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม นี่ครับพอกดปุ๊บก็จะมีการเคาน์ดาวน์นะครับ สวัสดีครับผมชื่อเอ็ดเวิร์ดครับวันนี้อากาศดีนะครับ เราก็ชวนเพื่อนๆนะครับมาเดินออกกำลังกายที่สวนสาธารณะใกล้บ้านนะครับ เดินวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ ออกกำลังกายทุกวันทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็กดลบตรงนี้กด stop ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ พอกดปุ๊บนี่ครับเดี๋ยวมันจะเห็นไทม์ไลน์เห็นไหมโอเคหลังจากบันทึกเสร็จปุ๊บเราลองกดปิดดูครับ ทีนี้จะลองเลื่อนไทม์ไลน์เข้าไปดูครับผม ลองฟังครับ
สวัสดีครับผมชื่อเอ็ดเวิร์ดครับวันนี้อากาศดีนะครับเราก็ชวนเพื่อนๆนะ
เสียงอาจจะเบานะครับ อย่างเราก็ใช้เทคนิคในการปรับเสียงนะครับอย่างที่เราเคยได้เรียนรู้มาใน EP แรกๆนะครับ ก็คือเราก็ดันเสียงขึ้นครับ นะครับ
อากาศดีนะครับเราก็ชวนเพื่อนๆนะครับมาเดินออกกำลังกายที่สวนสาธารณะใกล้บ้านนะครับ
เห็นไหมครับ ปุ๊บโอเค หรือว่าเราจะมาปรับตรงนี้ก็ได้ครับ ตั้งค่าตรงนี้ก็ได้ครับโอเคแต่เราได้ค่าที่พอใจแล้วครับประมาณนี้ครับโอเคถ้าสมมติอยากให้ดังขึ้นก็ปรับขึ้นอีกครับ
เดิน วันนี้จิตแจ่มใส ครับออกกำลังกายทุกวันทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงครับ
ทีนี้พอเรามาดูอีกทีรู้สึกว่าเสียงเราเนี่ยยังเกินอยู่นะครับผมยังเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับ
ปุ๊บนะครับเราก็กด
โอเควิธีปรับครับก็เหมือนใช้วิธีที่เราเคยเรียนรู้มานะครับ ก็คือ เราใช้วิธียืดหดเอาก็ได้ครับหดมาปุ๊บโอเคอย่าให้ไปชนเสียงสุดท้ายนะครับ ตรงหัวถ้ามีเวลาเหลือมีเหลือเยอะครับโอเคเราก็จะนี่ครับ ตั้ง time indicator มาตรงนี้นะครับ แล้วก็จิ้มมาที่คลิปนะครับ แล้วก็ยังไงครับ split ครับหรือ Ctrl B ครับผม เสร็จปุ๊บ แล้วก็กดลบ เสียงที่เราไม่ต้องการนะครับแล้วก็เลื่อนดึงเสียงมาครับให้เสมอกันนะครับอันนี้ลองฟังดูครับ
สวัสดีครับผมชื่อเอ็ดเวิร์ดครับวันนี้อากาศดีนะครับเราก็ชวนเพื่อนๆนะครับมาเดินออกกำลังกายที่สวนสาธารณะใกล้บ้านนะครับเดินวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับออกกำลังกายทุกวันทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงครับ
หลังจากที่เสียงที่เราได้บันทึกมาเรียบร้อยนะครับ เกิดอาจจะมีเสียงรบกวนด้านนอกครับเพราะว่าจะเป็นเสียงพัดลมเสียงแอร์นะครับ เสียงอะไรที่เป็นเสียง ambient รอบข้างนะครับ ที่อาจจะได้ติดเข้ามาด้วยนะครับ กับเสียงครับ เราก็จะมีวิธีแก้นะครับ โดยการนี้ครับโดยการติ๊กที่ คลิปก่อนนะครับ ที่คลิปเสียงของเรานะครับ ผมแล้วก็มาที่ครับ noise reduction นะครับ ผมพอกดเข้าปุ๊บ ก็จะประมวลสักครู่นะครับ แล้วเรามาฟังอีกสักครั้งครับผม
นะครับเราก็ชวนเพื่อนๆนะครับมาเดินออกกำลังกายที่สวนสาธารณะใกล้บ้านนะครับเดินวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับออกกำลังกายทุกวันทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงครับ
เห็นไหมครับเสียงเราก็จะ smooth ขึ้นนะครับผม ครับหลังจากที่เราปรับระดับเสียงจนเราพึงพอใจนะครับ แล้วก็กำจัดเสียงรบกวนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาดูว่าเสียงของเราที่ได้ปรับแต่งแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผม
สวัสดีครับผมชื่อเอ็ดเวิร์ดครับวันนี้อากาศดีนะครับเราก็ชวนเพื่อนๆนะครับมาเดินออกกำลังกายที่สวนสาธารณะใกล้บ้านนะครับ
ครับผมสมมตินี่คือเสียงที่เราปรับแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้รู้สึกว่าก็จะมีแต่เสียงบรรยายก็จะดูแข็งๆบางทีเรามาดูว่า CapCut มีอะไรให้เราเล่นได้อีกนะครับผมทีนี้เราก็มาดูนะครับหมวดของ Audio นะครับ ก็คือที่ Music นะครับผม เราก็จะมีเสียงประกอบมากมายที่เราก็มาดูว่า เสียงที่เขามีให้มีอะไรบ้างครับก็มีครับมี vlog มีร่าเริง มีการรักษา มีจังหวะพวกนี้ครับที่เรามาดูร่าเริงเราจะได้ดูเหมาะกับ บรรยากาศของคลิปที่เรากำลังตัดนะครับถ้าเลือกคำว่าร่าเริงจะมีเพลงให้เลือกไหมครับนี่ สบายสบายชิลๆเนาะ นี่ coffee ต่อไป healing ลองดูสิ เดี๋ยวเราฟังคลิปแรกดูสิ นี่ก็ดูสบายสบายนะครับ อันนี้ป๊อปเลือกคลิปแรกแล้วกัน ถ้าเลือกคลิปแรกทำไมกดบวกครับผมหรือว่าลากมาเลยครับปุ๊บเห็นไหมครับดึงปุ๊บทีนี้คลิปก็จะถูก ดึงมาไว้ในไทม์ไลน์ ในช่องเสียงของเรานะครับผม เขาก็จะซ้อนต่อจากเสียงหลักเรานะครับผมทีนี้เราก็ดูเห็นเพราะว่า เสียงที่เราดึงมาเนี่ยยาวกว่าตัวเสียงที่เราบรรยายไว้นะครับผมเราจะทำยังไงครับแน่นอนครับเราก็ต้องตัดครับเทคนิคการตัดก็เหมือนการตัดคลิปเลยครับก็คือ ลากนะครับ time indicator มาถึงสิ่งที่เราต้องการนะครับ เราจะใช้วิธียืดหดคลิป หรือจะใช้ตัดคลิปเอาก็ได้ครับผมแต่ทีนี้เราก็จะใช้เป็นวิธี Ctrl B ครับผม นะครับนี่ครับติ๊กมาที่นี่ครับที่เสียงก่อนนะครับโอเค Ctrl B ปุ๊บโอเคเราก็ delete เสียงช่วงที่เราไม่ใช้ออกไปนะครับผม โอเคเรามาดูข้างหน้านิดนึงครับ ไหนนะข้างหน้าก็จะมีช่องว่างอยู่ครับเราก็ใช้วิธียืดหดเอาก็ได้ครับ เราก็ดึงมาครับให้ชิดหน้าโอเคนี้เราลองฟังดูครับ
สวัสดีครับผมชื่อเอ็ดเวิร์ดครับวันนี้อากาศดีนะครับเราก็
เห็นไหมครับว่าตอนนี้สึกดนตรีคลอเราเนี่ยจะเริ่มกลบเสียงบรรยายของเราแล้วเราก็ไปปรับแต่งนะครับลดเสียงคลอของเราดนตรีคลอของเราให้ ลดลงมาที่ครับเพื่อจะให้ไม่เด่นกว่าเสียงบรรยายของเรานะครับ
ชวนเพื่อนๆนะครับมาเดินออกกำลังกายที่สวนสาธารณะใกล้บ้านนะครับ
ถ้ายังดังไปลดอีกครับจนกว่า เสียงจะ พอดีนะครับ
เดินวันละนิดจิตแจ่มใส
แต่ตรงนี้พอดีแล้วโอเค ทีนี้เรามาดูว่า จังหวะที่มันจะจบเนี่ยครับผมเห็นไหมครับว่ามันจะจบ ห้วนๆแข็งๆไปหรือเปล่า
สวัสดีครับผมชื่อเอ็ดเวิร์ดครับวันนี้
วิธีเราก็จะมีวิธี fade เสียงนะครับนี่โอเคเราที่เราจิ้มเสียงปุ๊บนะครับมันก็จะมีการปรับแต่งตรงนี้ครับมี fade in กับ fade out นะครับคือ จังหวะหัวเข้าเนี่ยเขาขึ้นมาพอดีแล้ว
สวัสดีครับผม
แต่จังหวะออกนี่ครับเราจะทำยังไงให้มันพอดีครับ เรากดตรงนี้ครับ fade out ครับ ดันเลยครับเห็นไหมปุ๊บเห็นไหมครับ เห็นปุ๊บตรงนี้เห็นครับเขาจะมีเวิ้งเงาสีดำขึ้นมาเพื่อเป็นการเขาเรียกอะไร คือถ้าดูนี้เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นการเสียง fade ที่ลดลงครับที่เราลองฟังดูครับผม
แข็งแรงครับ
เห็นครับเสียงก็จะเบาลงนะครับ ครับและนี่ก็คือการบันทึกเสียงนะครับแล้วก็นำเสียงที่บันทึกครับมาใส่ในโปรเจกต์ของเราครับรวมถึงการปรับแต่งเสียงด้วยแล้วก็การใส่เสียงประกอบด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดสามารถทำได้ในโปรแกรม CapCut ของเราเลยนะครับผมแล้วในคลิปหน้านะครับหลังจากที่เราได้ทำการตัดต่อปรับแต่งทุกสิ่งทุกอย่างในคลิปของเราแล้วครับเราก็จะถึงช่วงเวลาที่เราจะนำคลิปของเราเนี่ยออกไปใช้ข้างนอกนะครับหรือการ Export นะครับเรามาดูว่า EP หน้านะครับใน EP ที่ 5 ซึ่งเป็น EP สุดท้ายเนี่ยเราจะ Export ออกไปได้อย่างไรติดตามใน EP หน้าครับ